ขยะในกล่องใบนี้นะครับ แล้วบอกซิว่ามันคือขยะประเภทไหน แล้วถ้าจะจัดการจัดการอย่างไร เอาใคร เออเอาโอเคครับเอาไปเลย
อ่า อ่าครับผมโอเคชัดเจนแล้วก็เอาไปเอาไปรีไซเคิลก็ได้หรือเอาไป reuse ใช้ซ้ำก็ได้
อันนี้
ป้าได้อะไรเอ่ย
ได้หลอดไฟนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะใช้กลับนำมาใช้ได้แล้ว มันเป็นเอ่อขยะอันตรายนะคะ ที่ต้องเอาไปใส่ในถังสีแดงข้างล่างชั้นหนึ่งนะคะ ให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านรู้ว่าอันนี้คือขยะอันตรายนะจ๊ะ เราไม่สามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะ
สมมติว่าเป็นจริงๆเนี่ยนะครับเป็นเป็นสัตว์เนี่ยครับมันจะเป็นขยะประเภทไหนครับ
อ่าน้องบอกว่าถ้าขยะอินทรีย์เนี่ยเขาอาจจะไปฝังกลบนะครับให้เป็นปุ๋ยได้หรืออาจจะหั่นหั่นหั่นเขาก่อนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยขยะอินทรีย์เนี่ยเขาสามารถย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติถูกไหมครับ